จบไปสองเพลงเพราะต่อเนื่องค่ะคุณผู้ฟังหยิบเพลงเพราะที่เกี่ยวกับฝนมาฝากกันเพราะว่าเรากำลังจะพูดถึงเรื่องราวของกรมฝนหลวงนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังแต่รอบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องราวของการทำฝนเทียมนะคะแต่เป็นการเปิดปฏิบัติการบินสลายฝุ่น PM สองจุดห้า ในช่วงกลางคืนเพื่อจะเร่งระบายฝุ่นในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะพร้อมเปิดศูนย์ปฏิบัติการเพิ่มในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหลังพบการเริ่มก่อตัวของฝุ่น PM สองจุดห้า นั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกว่าทางหน่วยปฏิบัติการบรรเทาปัญหา PM สองจุดห้า โดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ยได้มีการเพิ่มปฏิบัติการการบินจากช่วงกลางวันอย่างเดียวเนี่ยเป็นช่วงกลางคืนด้วยโดยเขาเริ่มกันตั้งแต่ช่วงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะด้วยการใช้เทคนิคสเปรย์น้ำเย็นค่ะผู้ฟังโดยเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะได้ปฏิบัติการที่บริเวณอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีตั้งแต่ช่วงทุ่มเศษๆนะคะผู้ฟังแล้วก็ไปต่อยังพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาครในจังหวัดสมุทรสาครค่ะโดยเขาก็ใช้เทคนิคโปรยน้ำแข็งแห้งบดละเอียดเพื่อจะช่วยลดอุณหภูมิบนชั้นบรรยากาศระบายฝุ่นละอองจากนั้นค่ะช่วงราวๆห้าทุ่มนะผู้ฟัง ยี่สิบสามนาฬิกาเนี่ยก็ปฏิบัติการบินไปยังพื้นที่เป้าหมายนะคะก็คือบริเวณของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะเพื่อไปตรวจวัดดัชนีคุณภาพอากาศแล้วก็จะนำข้อมูลที่ได้เนี่ยไปใช้วางแผนปฏิบัติการในวันรุ่งขึ้นต่อไปนั่นเองจากการตรวจวัดดัชนีคุณภาพอากาศในเวลากลางคืนที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ฟังทางกรมฝนหลวงเขาก็พบว่าค่าดัชนีคุณภาพอากาศนั้นสูงกว่าในช่วงกลางวันค่ะซึ่งได้รับคำแนะนำจากบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดในการปฏิบัติการบินอย่างเคร่งครัดเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนอกจากนี้ค่ะกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะคะยังได้เปิดหน่วยปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเพิ่มเติมค่ะในส่วนของการปฏิบัติการบรรเทาฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนที่ขณะนี้เนี่ยพบว่ามีการเริ่มก่อตัวของฝุ่นละออง PM สองจุดห้า แล้วนะคะแต่จากการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาที่คาดการณ์กันว่าระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า กุมภาพันธ์นี้เนี่ยอาจจะมีความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนพัดลงมานะคะทางตอนบนของประเทศอีกระลอกหนึ่งซึ่งเรื่องนี้จะช่วยระบายฝุ่นขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศที่สูงแล้วก็เป็นผลดีต่อประเทศไทยนั่นเองค่ะผู้ฟัง